แบบฝึกหัด หกจุดหนึ่งหนึ่ง หน้า ยี่สิบสี่ นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาพื้นที่ ข้อที่หนึ่งค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยมกขคนะคะ โดยมีด้านกขเป็นฐานนะคะ ยาว สิบเก้า เมตร และส่วนสูงนะคะ คือ สิบหก เมตร เราก็จะได้ว่ารูปสามเหลี่ยมกขค สูง สิบหก เมตร และมีฐานยาว สิบเก้า เมตร โจทย์ให้เราหาพื้นที่นะคะ เราทราบว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูง คูณความยาวของฐานนะคะ ดังนั้นนะคะ สามเหลี่ยมกขค มีพื้นที่ เศษหนึ่งส่วนสองคูณสิบหก คูณสิบเก้า สองกับสิบหกนะคะ ตัดทอนได้นะคะ สอง หนึ่ง สอง สอง แปด สิบหก ก็จะเหลือหนึ่งคูณแปดคูณสิบเก้า ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง หน่วยเป็นตารางเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะคะ โดยให้ด้าน บี ซี เป็นฐานนะคะ ส่วนความสูงนะคะ เราจะลากจากมุมยอดนะคะ ลงมาตั้งฉากกับฐานนะคะ ซึ่งก็คือ ห้าสิบ เซนติเมตร เราก็จะได้ว่า รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี สูง ห้าสิบ เซนติเมตร และมีฐานยาว ห้าสิบแปด เซนติเมตร พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูง คูณความยาวของฐานนะคะ ดังนั้นสามเหลี่ยม เอ บี ซี มีพื้นที่ เศษหนึ่งส่วนสองคูณห้าสิบคูณห้าสิบแปด สองกับห้าสิบแปดนะคะ ตัดทอนได้นะคะ สองคูณหนึ่งได้สอง สองคูณสองได้สี่ ห้าลบสี่เหลือหนึ่งเป็นสิบแปด สองคูณเก้าได้สิบแปด ก็จะเหลือหนึ่งคูณห้าสิบคูณยี่สิบเก้า ได้เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ตารางเซนติเมตร ต่อไปข้อสามค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยม เค วาย ดี นะคะ จากรูปนะคะ ถ้าให้ด้าน วาย ดี เป็นฐานนะคะ ฐานจะยาว สี่สิบ เซนติเมตร ความสูงนะคะ วัดจากมุมยอดลงมาตั้งฉากกับฐานนะคะ ซึ่งก็คือ หกสิบ เซนติเมตร เราก็จะได้ว่ารูปสามเหลี่ยม เค วาย ดี สูง หกสิบ เซนติเมตร และมีฐานยาว สี่สิบ เซนติเมตร พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูง คูณความยาวของฐานนะคะ ดังนั้นสามเหลี่ยม เค วาย ดี มีพื้นที่ เศษหนึ่งส่วนสองคูณหกสิบ คูณสี่สิบ สองกับหกสิบตัดทอนได้นะคะ สองหนึ่งสอง สองสามหก สองศูนย์ศูนย์ ก็จะเหลือหนึ่งคูณสามสิบคูณสี่สิบ ได้เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ ต่อไปข้อสี่ค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยม ยู โอ แอล นะคะ ด้าน โอ แอล เป็นฐานนะคะ ยาว สามสิบสอง เมตร ความสูงนะคะ คือเส้นนี้นะคะ สูง ยี่สิบหก เมตร เราก็จะได้ว่า รูปสามเหลี่ยม ยู โอ แอล สูง ยี่สิบหก เมตร และมีฐานยาว สามสิบสอง เมตร พื้นที่รูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูง คูณความยาวของฐาน ดังนั้นนะคะเราก็จะได้ว่า รูปสามเหลี่ยม ยู โอ แอล มีพื้นที่ เศษหนึ่งส่วนสอง คูณยี่สิบหก คูณสามสิบสอง สองกับยี่สิบหกตัดทอนได้นะคะ สองหนึ่งสอง สองหนึ่งสอง สองสามหก ก็จะเหลือหนึ่งคูณสิบสามคูณสามสิบสอง ได้เท่ากับสี่ร้อยสิบหกตารางเมตรนะคะ